Gold spot ไปต่อวันนี้บวกกว่า 170 ดอลลาร์ ก่อนเช้านี้กระโดดไปทำ all time high ใหม่แถว 5,240 ดอลลาร์ ทองไทยพุ่งตามด้วยจ่อแตะ 77,000 บาท สวัสดีเพื่อนๆนักลงทุนทองคำทุกท่านครับ กลับมาพบกันทางช่องทางต่างๆของ GoldAround นะครับ เรายังมีข่าวสารเกี่ยวกับการลงทุนทองคำมาฝากกันเป็นประจำทุกวันนะครับ วันนี้พุธที่ 28 มกราคม ราคาทองคำไปไกลแล้วครับ ราคา gold spot ขึ้นทะลุ 5,200 ดอลลาร์ทำ all time high แถว 5,240 ดอลลาร์นะครับ ทองคำไทยก็จ่อแตะ 77,000 บาทแล้วนะครับ มาจากปัจจัยอะไรเดี๋ยวเรามาติดตามรายละเอียดกันนะครับ ก่อนเข้าสู่เนื้อหาวันนี้ต้องขอบคุณบริษัทค้าทองเหล็กของเมืองไทยที่สนับสนุนการนำของ GoldAround มาอย่างต่อเนื่องนะครับ เริ่มจาก YLG Bullion International จำกัด บริษัทอินเตอร์โกลด์ โกลด์เทรด จำกัด บริษัทออสซิลิสจำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ bullion จำกัด บริษัทชายนิ่งโกลด์ จิวเวลรี่ จำกัด บริษัท ที.ดี.ซี. โกลด์ จำกัด บริษัทเล่งหงคอมมูนิตี้จำกัดเราเริ่มจากราคาทองคำไทยครับ ครึ่งวันแรกผันผวนแรงนะครับ สมาคมค้าทองคำประกาศปรับราคาไปแล้ว 20 ครั้งนะครับ เปิดตลาดปรับบวกเพิ่มขึ้นมา 1,300 บาท จากนั้นปรับเพิ่มขึ้นรวม 750 บาทนะครับ ทำให้ราคาขายออกทองคำแท่ง 96.5 ในเวลา 11:15 น.อยู่ที่ 76,800 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 76,700 บาท ขณะที่ราคาขายออกทองรูปพรรณอยู่ที่ 77,600 บาท ราคารับซื้ออยู่ที่ 75,163 บาท 28 สตางค์ คำนวณจากเงินบาทที่ 31 บาทต่อดอลลาร์ ส่วนราคา gold spot เมื่อวานนี้ยังคงเคลื่อนไหวในทิศทางขาขึ้นอย่างแข็งแกร่งนะครับ ปิดบวกมาอีก 171 ดอลลาร์ หรือ 3.43% สามารถขึ้นทำ all time high ที่ 5,190 ดอลลาร์ ก่อนเช้านี้จะพุ่งทะลุแนว 5,200 ดอลลาร์ ขึ้นไปทำ all time high ที่ 5,247 ดอลลาร์ โดยได้แรงหนุนจากหลักมาจากถ้อยแถลงของประธานาธิบดีทรัมป์ในช่วงเวลาประมาณดึกๆนะครับ ที่ออกมาสนับสนุนให้ค่าเงินดอลลาร์อ่อนค่าลงนะครับ เพื่อกดดันอัตราดอกเบี้ยให้ต่ำลงและกระตุ้นการส่งออกของสหรัฐนะครับ พร้อมเรียกร้องให้เฟดปรับลดอัตราดอกเบี้ยเพิ่มเติมทำให้ดัชนีดอลลาร์ปรับตัวลงมาแตะระดับต่ำสุดรอบ 4 ปีบริเวณ 96.20 นะครับ สะท้อนแรงขายฝั่งดอลลาร์ท่ามกลางความไม่แน่นอนของสภาวะเศรษฐกิจโลกนะครับ ขณะที่ตลาดการเงินกำลังจับตาความเป็นไปได้ที่เฟดอาจจะร่วมมือกับญี่ปุ่นในการแทรกแซงค่าเงินเพื่อกดดันเงินดอลลาร์และก็พยุงค่าเงินเยนนะครับ ซึ่งคืนนี้จะมีการประชุม FOMC ด้วยตลาดก็คาดการณ์ว่าเฟดยังคงอัตราดอกเบี้ยนะครับ แต่สิ่งที่ตลาดจับตามากกว่าคือท่าทีของประธานเฟดเกี่ยวกับประเด็นต่างๆที่เกิดขึ้นในช่วงนี้อยู่นะครับ ส่วนความตึงเครียดในภูมิภาคตะวันออกกลางก็ยังคงอยู่นะครับ ส่งผลให้ราคาทองคำก็ได้รับแรงสนับสนุนทั้งทางปัจจัยทางด้านภูมิศาสตร์และก็ทิศทางค่าเงินดอลลาร์ที่อ่อนค่าลงต่อเนื่องนะครับ รวมถึงมีโอกาสมากขึ้นที่รัฐบาลสหรัฐจะเผชิญกับเรื่องของ government shutdown อีกรอบนึงนะครับ แม้ว่าเมื่อวันที่ 22 มกราคมที่ผ่านมาสภาผู้แทนราษฎรได้ผ่านร่างกฎหมายงบประมาณวงเงิน 1.2 ล้านล้านดอลลาร์ไปแล้วนะครับ แต่หากร่างดังกล่าวไม่รับการอนุมัติจากวุฒิสภาในวันศุกร์ที่ 30 มกราคมนี้ ก็จะส่งผลให้สหรัฐต้องเข้าสู่ภาวะ shutdown อีกครั้งหนึ่งนะครับ หลังจากที่เคยปิดหน่วยงานมาแล้วระหว่างวันที่ 1 ตุลาคมถึง 12 พฤศจิกายนในปีที่ผ่านมานะครับ รวมระยะเวลากว่า 43 วัน ซึ่งถือเป็นช่วงยาวนานที่สุดในประวัติศาสตร์ของอเมริกานะครับเราดูมุมมองการลงทุนจากบริษัทค้าทองคำในประเทศทาง Shining Gold Bullion มองว่าภาพรวมค่าเงินดอลลาร์ยังคงอ่อนค่ารุนแรงนะครับหลังประธานาธิบดีทรัมป์ไม่ได้แสดงท่าทีวิตกกังวลต่อการอ่อนค่าของเงินดอลลาร์นะครับซึ่งเป็นปัจจัยหนุนเชิงบวกต่อราคาทองคำอย่างชัดเจนนะครับขณะเดียวกันค่าเงินเยนเริ่มแข็งค่าต่อเนื่องหลังตลาดตั้งข้อสังเกตว่าสหรัฐกับญี่ปุ่นเนี่ยอาจกำลังพยายามประสานความร่วมมือเพื่อแทรกแซงค่าเงินซึ่งประเด็นดังกล่าวก็เป็นแรงหนุนสำคัญที่ช่วยให้ราคาทองคำมีโอกาสปรับตัวขึ้นต่อได้นะครับแม้ว่าขณะนี้จะอยู่ในระดับสูงแล้วก็ตามนะครับเมื่อมาดูสัญญาณทางเทคนิคระยะสั้นยังคงอยู่ในภาวะ overbought นะครับแล้วก็อยู่ในโซนนี้ต่อเนื่องมาระยะหนึ่งแล้วนะครับแต่ยังไม่ปรากฏสัญญาณการพักฐานอย่างจริงจังดังนั้นในช่วงนี้ควรเพิ่มความระมัดระวังในการเปิดสถานะใหม่นะครับแล้วก็ควรบริหารความเสี่ยงอย่างเคร่งครัดโดยเฉพาะการตั้ง stop loss ถ้ามีปัจจัยลบเข้ามากระทบอาจทำให้เกิดแรงขายได้ง่ายนะครับจึงควรระมัดระวังอย่างใกล้ชิดแล้วก็ติดตามข่าวสารอย่างใกล้ชิดด้วยนะครับคุณการลงทุนทาง Shining Gold แนะนำว่ารอ Open Long พิจารณาแนว 5,167 ดอลลาร์นะครับดูสัญญาณแท่งเทียนเช้านี้หากรับอยู่สามารถเข้าได้นะครับแต่หากหลุดควรถอยมาเข้ารับบริเวณ 5,135 ดอลลาร์เพื่อถัวเฉลี่ยที่ 5,100 ดอลลาร์เคร่งครัด stop loss ที่ 5,080 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 5,200 5,230 แล้วก็ 5,289 ดอลลาร์ขายที่ YLG มองว่าเมื่อนี้ราคาพักตัวแต่ไม่หลุด 4,988 ดอลลาร์สร้างมุมมองว่าการพักตัวจบแล้วราคาจะปรับตัวขึ้นต่อนะครับแต่เนื่องจากวันนี้ราคาเริ่มก่อ bearish divergence ในหลาย time frame จึงอาจมีแรงขายสลับออกมานะครับอย่างไรก็ดีวันนี้หากการพักตัวสามารถยืน 5,099 ดอลลาร์ได้มองว่าเป็นการพักเพื่อขึ้นต่อนะครับมีแนวแรกบริเวณ 5,150 5,130 ดอลลาร์แต่หากหลุด 5,099 ดอลลาร์จะกลับมามีมุมมองในเชิงลบมากขึ้นนะครับกลยุทธ์การลงทุนทาง YLG แนะนำว่าเสี่ยงซื้อหากราคาพักตัวไม่หลุด 5,130 ถึง 5,150 ดอลลาร์ตัดขาดทุนหากหลุด 5,099 ดอลลาร์ขายทำกำไรหากไม่ผ่าน 5,200 ถึง 5,227 ดอลลาร์ด้าน MCSCO มองในเชิงเทคนิคว่าราคาทำ all time high ที่ 5,240 ดอลลาร์ในช่วงเช้าวันนี้ส่งสัญญาณแนวโน้มขาขึ้นที่แข็งแกร่งนะครับทั้งนี้ราคาทองคำได้ทำ all time high ใหม่สะท้อนแรงซื้อในกลุ่มโลหะมีค่าที่เพิ่มขึ้นอย่างชัดเจนนะครับโดยประเมินแนวรับบริเวณ 5,150 ถึง 5,060 ดอลลาร์ส่วนแนวต้านอยู่ที่ 5,250 ถึง 5,300 ดอลลาร์ทองคำไทยแนวรับประมาณ 75,700 แนวต้านที่ 77,000 บาทนะครับปิดท้ายกันที่ออสซินมองว่าภาพใหญ่ของราคาทองคำยังอยู่ในขาขึ้นนะครับจากการที่ราคาทำ high แล้วก็ยก low ใหม่อย่างสูงขึ้นต่อเนื่องนะครับคำแนะนำผู้ที่ถือทองมาแล้วให้แบ่งขายตามแนวต้าน 5,210 แล้วก็ 5,260 ดอลลาร์แล้วก็รอย่อยซื้อสำหรับผู้ที่กำลังรอเข้าใหม่นะครับพยายามรับแถว 5,174 แล้วก็ 5,141 ดอลลาร์นี่คือข้อมูลชุดแรกที่ GoldAround หยิบมาฝากกันในช่วงแรกของวันนะครับช่วงบ่ายพูดคุยเพิ่มเติมกับทางเทรดเดอร์ของอินเตอร์โกมาดูกันว่าราคาทองคำยังพุ่งแรงขนาดนี้นักลงทุนควรทำตัวยังไงมีการวางแผนกันอย่างไรดีติดตามได้ในช่วงบ่ายนะครับช่วงนี้ลากันไปก่อนขอบคุณที่ติดตามสวัสดีครับ